กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อตอนแลงวันเสาร์ทุกคนห้าโมงตอนนี้เราก็เลิกงานแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สามีก็อยู่ เอช โอ พี่น้องมา เอช โอ โกดังซี่แล้วนะมื้อนี้ มื้อนี้วันเสาร์น่าจะ โอ ที บ่หลายปานใดน่าจะบ่ดึกทุกคน เป็นแนวเลยเดี๋ยวสามีพาไปเบิ่งพี่น้องว่ามื้อนี้ไปเฮ็ด โอ ที กันจักคนนะทุกคนนะมื้อนี้แม่นไปบ่หลายปานใดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะใกล้จะกลับบ้านแล้วขยันทำโอหน่อยจ้า มื้ออื่นนี่เป็นมื้อวันอาทิตย์ วันที่สิบห้านี่ก็มีโอนะทุกคนนะ แต่ว่าจะมีไม่ได้มามื้ออื่นมื้ออื่นสิพักผ่อนทุกคนก็เลยสิไปแลงวันเสาร์มื้อนี้มีโอก็ไปนะ วันอาทิตย์ก็มีแต่ว่าบ่ได้มาผู้อื่นมื้อนี้ก็งานก็บ่ค่อยหลายทุกคนแพ็คออเดอร์แล้วตั้งแต่ตอนบ่ายพุ่นละตอนนี้คนส่งเขาก็มารับของไปแล้วนะกำลังเอาของขึ้นรถบรรยากาศห้าโมงก็ประมาณนี้ทุกคนเขาเมื่อหมดแล้วนะทุกคนนะตั้งแต่คนที่มีโอทุกคนผู้ใดที่บ่มีโอก็กลับมาแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้ก็ย่างเพชรโอก็ดังซี่คือเก่าพี่น้องมันไม่ได้แล้วไปเฮ็ดงานเนาะเบิ่งห้าโมงแล้วทุกคนตะเวนยังสูงอยู่นะแดดยังกล้าอยู่นะทีมงานของเฮาเพชรโอมื้อนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนสี่ห้าหกคน บรรยากาศรอบๆโกดังก็สิประมาณนี้แหละฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ขนส่งเอาก็ถือสกอตเทปไปนะพี่น้องนะแพ็คของ มื้อนี้ก็เลิกทุ่มครึ่งนะจ๊ะ งานใกล้สิแล้วแล้วทุกคนเนาะยังแต่งานชิ้นใหญ่นะเดี๋ยวเฮาก็สิกลับก่อน อ่ามื้อนี้เฮาสิไปตลาดนะทุกคนเฮาก็เลยกลับไว้นะงานก็บ่หลายปานใดเนาะเดี๋ยวกลับก่อนนะทุกคนรถเยอะมาก เลิกงานแล้วก็แวบมาฮอดตลาดมาซื้อมะพร้าวปั่นหน่อย แก้วละสามสิบบาท นี่ได้มาแล้ว นั่งกินน้ำมะพร้าวถ้าตำทุกคนเราสั่งตำร้านนี้ร้านประจำเราสั่งตำกุ้งสดไปทุกคนเดี๋ยวถ้าเอาตำนะไปซื้อมาโทมาแตงผักกะหล่ำแล้วก็มามะพร้าวแล้วจ้าตำกุ้งสดเดี๋ยวมากินอยู่ห้อง
กลับมาฮอดห้องแล้วจ้า
อือหือเบิ่ง มามาพี่น้อง
เหนียวตกใหญ่
ข้าวมีหรือเปล่าเนาะ มีอยู่หนึ่งก้อนนะคะ มาทุกคน อืม
อืม
กินตำกุ้งสดหอมดึก อันนี้สองถุง
ขึ้นขึ้นเบิ่ง ขึ้นขึ้นเบิ่งห้องละ
หืม
ครับ
ลองหอมมันไม่เนี่ย
ถูกครับ อืมอืม
หลังจากที่กินข้าวอิ่มแล้วก็พาทุกคนมาแกะกระปุกทุกคนเฮายอดเหรียญเนาะทุกคนตั้งแต่สมีมาแรกๆพี่น้อง อันนี้ก็คือเงินเหรียญที่เฮาบ่ได้ใช้นะพี่น้องนะเฮาซื้อของกินของใช้ได้เงินทอนมาแม่นเฮาบ่ได้ใช้พี่น้องเฮามายอดกระปุกไว้ทุกคนนะ เดี๋ยวมานับเบิ่งทุกคนว่าเฮาสิได้เงินเท่าใดทุกคนกลับบ้านแล้วสิกลับบ้านแล้วก็แกะกระปุกก่อนพี่น้องพอได้เงินจ้างค่ารถนะพี่น้องนะ เฮามื้อก็แม่นจ้างรถตู้มาพี่น้องรับเหมามาตั้งแต่กรุงเทพจนมาฮอดบ้านเลยทุกคนก็ประมาณคนละพันห้านะพี่น้องนะ อันนี้ก็เป็นเงินออมเล็กๆน้อยๆที่บ่คาดหวังหยังหลายพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นเงินเก็บของเฮาสิเมื่อบ้านแล้วก็ สิพาทุกคนมาแกะแล้วก็นับเบิ่งทุกคนว่ามันสิได้เท่าใดนะทุกคนนะ เพราะว่ามื้อบ้านรอบนี้เฮาก็จัดงานดองทุกคนก็ใช้ค่าใช้จ่ายหลายแฮงพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พอได้ซอยพอได้ตื้มนะทุกคนนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิได้เท่าใดนะทุกคนนะ นั่งนับกันอยู่สองคนก็หลายถึงเติบนะพี่น้องนะ รวมเวลาในการออมเหรียญนี่ออมมาเรื่อยๆทุกคนไม่ได้ไม่ได้คิดอย่างไรนะคนนะมีก็ยอดบ่มีแล้วก็บ่ยอดนะทุกคน ก็ตั้งแต่เดือนสามเดือนสี่จนมาฮอดตอนนี้ก็ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนแล้วพี่น้องสิฮอดปีละ
เรียบร้อยจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง หลายกองอยู่
สี่บัญชี
สิบบาทกับห้าบาทแม่นสี่พันสี่บัดนี้หนึ่งบาทกับสองบาทแม่น ได้หนึ่งพันสองร้อย กับ
แปด
ได้หนึ่งพันสองร้อย
แปดร้อย
หนึ่งพันสองร้อยกับ
ที่เหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เงินสองบาทกับหนึ่งบาทแม่นได้แปดร้อยหกสิบกว่าบาททุกคน รวมกันเป็นห้าพันสองร้อยหกสิบกว่าบาทนะจ๊ะ ไม่รวมอันนี้นะ
ไปกะ
แปดร้อย
แกะกระปุกไปได้เงินห้าพันกว่าทุกคนพอได้จ้างค่ารถนะแล้วก็มื้อนี้ก็มาเลาะตลาดทุกคนมื้อบ้านทั้งที่ก็ต้องมีของฝากของต้อนพี่น้องมื้อนี้ก็มาซื้อเตารีดให้แม่เพราะนะทุกคนนะแม่เฮาตัดยิบนะทุกคนเพิ่นก็อยากได้เตารีดมื้อนี้ก็ไปตลาดโพธิ์ทองทุกคนกลับมาแล้วก็จัดของทุกคนเก็บของไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะเตรียมถุงแทรกแล้วก็ทั้งแก๊สทั้งลังแล้วก็ทั้งกระเป๋าเดินทางแน่กับป้านนั้นพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี้สามีขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เลยทุกคนเด้อติดตามรับชมในวิดีโอต่อไปว่าสิเป็นจังใดนะทุกคนนะแล้วพบกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย